คุณกำลังฟัง Alljit Podcast กับพอดแคสต์สำหรับการฟังก่อนนอน พาคุณเข้าไปสำรวจตัวเองและนอนหลับไป สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast กับช่วงเวลาที่เราจะมาฮีลใจก่อนนอนกันค่ะ และวันนี้ทุกคนก็อยู่กับไมค์เช่นเคยค่ะ เห็นจากหน้าปกอาจจะแอบดูเศร้าๆกันใช่ไหมคะ ใช่ค่ะที่ไมค์ทำ อี พี นี้ขึ้นมา เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่นานนี้ค่ะ มีเพื่อนคนนึงที่เขากำลัง struggle กับความรู้สึก หม่นๆ เทาๆ แล้วก็เศร้าๆอยู่ก็เลือกที่จะมาปรึกษาเราเนาะ ตัวของมายเองก็เช่นกัน และมายก็คิดว่าเรื่องของการร้องไห้อะ เออ มันก็น่าเอากลับมาแชร์เหมือนกันนะ และใครที่กำลังเศร้าอยู่ค่ะ ก็สามารถมาแชร์ความรู้สึกผ่าน อี พี นี้ได้เหมือนกัน ก่อนอื่นที่เราจะเข้าเรื่องไปอะค่ะ มายอยากถามทุกคนว่าทุกคนคิดเห็นยังไงกับการร้องไห้คะ หรือว่ามีใครที่ชอบร้องไห้กันไหม หรือว่าไม่ชอบร้องไห้เลย และเรื่องที่ทำให้รู้สึกเสียใจหรือว่าเสียน้ำตาล่าสุดคือเรื่องอะไร อืม ก็จะเป็นคำถามที่ทิ้งไว้ก่อนให้ทุกคน คอยตอบหรือว่าสำรวจความรู้สึกตัวเองตอนที่จบ อี พี นี้กันเนาะ ทุกคนน่าจะเคยได้ยินหรือว่าผ่านตากับคำว่า ร้องไห้เท่ากับอ่อนไหวหรือว่าเท่ากับอ่อนแอกันใช่ไหมคะ เพราะว่าน้ำตาค่ะเป็นรูปธรรมที่แสดงออกมาทางความรู้สึกได้หลากหลายความรู้สึก และก็เป็นสิ่งที่ออกมาได้ชัดเจนได้ไวมากที่สุดพร้อมกับอารมณ์ เหมือนคำพูดที่เขาชอบพูดกันมั้งคะว่า ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ รู้สึกมีความสุขตาก็จะสดใส แต่ถ้าเรารู้สึกเหงาหรือว่ารู้สึกเศร้า รู้สึกเจ็บก็จะมีน้ำตาไหลออกมา แต่น้ำตาค่ะก็ถูกตีตราเหมือนกันว่าการที่คนคนหนึ่งมีน้ำตาไหลร้องไห้เท่ากับกลายเป็นคนอ่อนแอ เมื่อสังคมหรือสภาพแวดล้อมตีตาน้ำตาที่ไหลออกมาแบบนี้ เลยทำให้บางคนค่ะเวลารู้สึกอยากร้องไห้จึงเลือกที่จะกลั้นน้ำตาไม่ให้มันไหลออกมา เพราะว่ากลัวถูกมองว่า อ่อนแอเรื่องแค่นี้ร้องไห้ทำไม มายเองก็เคยถูกตีตาแบบนั้นเหมือนกันค่ะก็คือช่วงนั้นมันเราเราเจอเรื่องที่กระทบจิตใจเนาะ มายก็เลยเลือกที่จะไปคุยกับพ่อ แต่พ่อเราก็พูดว่า หยุดร้องเดี๋ยวนี้นะ แต่ไม่ได้พูดด้วยเสียงดุแบบนี้นะ อืม ซึ่งความรู้สึกแรกของเราเลยอะ เราก็รู้สึกแบบ เอ๊ะ ทำไมวะ คือเราเลือกที่จะแสดงมุมนี้ออกมา เพราะว่าเราปลอดภัยที่จะได้ให้เขาอะได้เห็นมุมนี้ของเรา มุมที่แบบเออเราร้องไห้เนาะ แต่เราก็เข้าใจในมุมของเขาที่พูดออกมาเหมือนกันเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอะค่ะ ก็จะไม่เหมารวมเพศชาย แต่ว่าด้วยความที่คุณพ่ออะค่ะ เป็นพี่คนโต และเขาก็อยู่ในยุคของเกือบเกือบจะ เบบี้บูมเมอร์ อืม เขาก็อาจจะถูกสั่งสอนมาแบบนั้นว่า เออ น้ำตาเนี่ยมันคือสัญลักษณ์ของความอ่อนแอนะ ต้องเข้มแข็งก็ทำให้เราเข้าใจได้ แล้วทุกคนเคยไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ เพื่อน แฟน บอกว่าอย่าร้องไห้นะ เพราะว่ามันดูอ่อนแอ หรือว่าอย่าร้องไห้นะ เป็นคนอ่อนไหวง่ายจัง อืม ซึ่งถ้าเราได้ย้อนเวลากลับไปในช่วงวัยเด็กนะคะ คำพูดประมาณเนี่ย เจตนาของพวกเขาก็คงอยากจะสอนให้ใครบางคนได้รู้สึกเข้มแข็งขึ้น แต่ว่าในช่วงวัยเด็กอะเราไม่สามารถเข้าใจความเข้มแข็งได้ขนาดนั้นหรอก เพราะว่าเรายังเด็กเกินไป เกินกว่าที่จะเข้าใจ บางคนก็เลยเลือกวิธีลงโทษ เมื่อมีเด็กร้องไห้ เพื่อหวังว่าการลงโทษเนี่ยจะทำให้เด็กอะหยุดร้อง หรือว่าในบางความสัมพันธ์ค่ะ ก็เลือกที่จะเมินเฉย แทนที่จะปลอบใจ เพราะคิดว่าการปลอบใจจะทำให้ร้องไห้หนักกว่าเดิม และความรู้สึกแบบนี้ค่ะ ก็จะอยู่กับคนคนนั้น จนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันนี้ และถ้าเรากำลังเป็นคนที่ทำแบบนั้นอยู่อะ ถ้าในวิธีของตัวของมายเองอะนะ อืม อยากให้ทุกคนลองใช้วิธีปลอบโยนคนนั้นแทนที่จะตำหนิดีกว่า ปลอบโยนด้วยคำพูดที่ดี ไม่ตำหนิเมื่อใครร้องไห้หรือว่ามีน้ำตา เพื่อให้เขารู้ว่า ไม่ว่าเขาจะร้องไห้แค่ไหน คนที่เขาเป็นห่วง ก็จะคอยอยู่ข้างๆเขา วิธีนี้ก็คงเป็นวิธีที่ดีกว่าการทำโทษหรือว่าตำหนิเนาะ เพราะว่าการที่เราทำแบบนั้นน่ะ จะทำให้อีกคนนึงอ่ะ รู้สึกกลัวหรือว่ารู้สึกไม่กล้าที่จะแสดงมุมมุมนี้ออกมา อาจจะทำให้เขากลายเป็นคนเก็บกดทางอารมณ์หรือว่าไม่รู้ว่าจะระบุความรู้สึกที่จะร้องไห้ออกมาในรูปแบบไหนก็ได้ และสำหรับคนไหนที่ไม่ชอบร้องไห้เลย วันนี้มายก็จะเรียกว่าประโยชน์ได้ไหมนะ แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นข้อดีเหมือนกัน คือต้องบอกก่อนว่ามายเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบร้องไห้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเวลาร้องไห้อะมันก็จะรู้สึกมันเหนื่อยเนาะ เพราะมันก็ใช้พลังงานเยอะเหมือนกัน แต่ว่ามันก็แอบโล่งเหมือนกันที่เราได้ร้องไห้ระบายออกมา มันก็มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ค่ะ เขาได้บอกไว้ว่า การร้องไห้ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดี แต่การร้องไห้ส่งผลดีกับร่างกายและก็จิตใจของเรามากกว่าที่เราคิดค่ะ วันนี้มายเลยอยากมาบอกทุกคนถึงเรื่องของการร้องไห้สำหรับคนที่แบบไม่อยากร้องไห้เลย ไม่อยากแสดงมุมที่อ่อนแอหรือว่าอ่อนไหวออกมาเนาะ ระหว่างฟังก็ค่อยๆผ่อนคลายแล้วก็ทำจิตใจให้สบายไปพร้อมๆกับฟังไมค์กันนะคะ ในทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ได้อธิบายว่าน้ำตาที่ไหลออกมาก็จะมีอยู่สองประเภทเนาะ ประเภทแรกก็คือไหลออกมาเพื่อให้ดวงตาของเราได้ชุ่มชื้น ชำระล้างตาที่เราเจอมลภาวะมาในแต่ละวัน ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการร้องไห้ที่เชื่อมโยงกับความรู้สึกของเราค่ะ ไม่ใช่แค่ความเศร้า แต่เป็นน้ำตาของความสุข ความดีใจ ความเหงา ความโกรธได้เหมือนกัน ซึ่งเขาบอกว่าการร้องไห้ค่ะ ได้วิวัฒนาการมาเพื่อมนุษย์ เพื่อแสดงความเห็นอกเห็นใจ การเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน และการร้องไห้ก็เหมือนกับยาระบายความรู้สึกเครียดด้วย เวลาที่เราร้องไห้ค่ะ เราจะหลั่งสารฮอร์โมนเอนโดรฟิน เพื่อให้สารความสุขมาปรับลดสารความเครียด การร้องไห้จึงเหมือนช่วยปรับอารมณ์ของเราและลดความเจ็บปวดของร่างกายและจิตใจได้เหมือนกันค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าคนคนนึงมาปรึกษาเราว่าเขาชอบร้องไห้แบบไม่มีสาเหตุล่ะ ไม่รู้ว่าเออทำไมเขาถึงร้องไห้ร้องไห้บ่อยๆ จริงๆแล้วการร้องไห้มันอาจจะมีสาเหตุบางอย่างที่แอบแฝงมาก็ได้นะ อืม อย่างตัวของมายเองอะค่ะ เราก็ไม่เคยรู้เนาะว่าแบบเออเจ้าเวลาที่เราเป็นประจำเดือนอะมันจะทำให้เรารู้สึกอ่อนไหวได้ แล้วก็ทำให้ร้องไห้ได้ ในตอนที่แบบเด็กกว่านี้นะ เราก็ทำการสังเกตตัวเองเหมือนกันว่า เออทำไมเราถึงร้องไห้ทุกเดือนเลย แล้วอยู่ดีอารมณ์แล้วมันก็แบบมันมันปรับมันสวิงมากๆอะไรเงี้ย เราก็ทำการสังเกตตัวเอง เราก็รู้ว่าเออจริงๆแล้วเราไม่ได้ร้องไห้แบบไม่ได้มีสาเหตุขนาดนั้นนะ คือสิ่งเนี้ยมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เราร้องไห้ได้เหมือนกัน ซึ่งสิ่งที่มาอยากบอกทุกคนค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองสำรวจความรู้สึกกันว่าช่วงเวลานี้เรามีเรื่องอะไรที่เข้ามาเป็นผลกระทบกับจิตใจของเราหรือเปล่า ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยค่ะ ที่เหมือนว่าเออเราจะปล่อยผ่านมันไปได้นะ แต่มันก็แอบเป็นความรู้สึกแฝงที่ทำให้เรารู้สึกเศร้าจนร้องไห้ได้เหมือนกัน ซึ่งสาเหตุแรกค่ะ เหมือนที่มายได้พูดไปเมื่อสักครู่เนาะ ก็คือฮอร์โมนที่ไม่สมดุลกันของเรา คือในตอนนั้นน่ะ ถ้าฮอร์โมนของเรามันไม่สมดุลน่ะ เรื่องอะไรที่เราเคยรับไหวหรือว่ารับได้อะ มันก็อาจจะเข้ามากระทบให้เราอ่อนไหวจนร้องไห้ก็ได้นะ เคยสงสัยกับตัวเองไหมคะว่า เออ ทำไมช่วงเวลาเนี่ย ทั้งๆที่แบบคนคนเนี่ยพูดจาแบบเดิมกับเราเลยนะ คำเดิมๆ เพื่อนคนเนี้ยเล่นหยอกล้อกัน แต่ว่า ทำไมวันเนี้ยมันส่งผลกับเราจัง สิ่งเนี้ยมันอาจจะเป็นเกิดจากฮอร์โมนของเราที่ตอนนั้นมันไม่ปกติเลยทำให้เรารู้สึกแบบนี้ก็ได้ สาเหตุที่สองค่ะ เกิดจากความเครียดที่สะสม ความเครียดทุกคนอาจจะมองว่าเจ้าความเครียดอะมันต้องเป็นก้อนที่ใหญ่มากๆที่จับต้องได้แน่ๆ โดยที่เรารู้ว่าเรากำลังเครียดกับอะไรเรื่องอะไร แต่จริงๆแล้วค่ะ ความเครียดที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันอะมันก็ส่งผลได้เหมือนกันนะ เช่น ระหว่างทางที่เรากลับบ้าน เราต้องเจอรถที่ติด เจอเสียงบีบแตร แล้วเราก็ไม่ชอบถนนสายนี้เลยอ่ะ อืม สิ่งสิ่งเนี้ยพอมันเกิดขึ้นทุกวันอ่ะ มันก็กลายเป็นความเครียดที่ทำให้เราเครียดแบบไม่รู้ตัวก็ได้ ต่อไปค่ะ คือความเหนื่อยล้า การที่เราต้องต่อสู้ปัญหาในแต่ละวันที่เข้ามาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความสัมพันธ์ ซึ่งจริงๆแล้วสาเหตุมันก็มีมากกว่านี้แหละ ไมค์ก็เลยอยากให้ทุกคนได้ใช้เวลากับตัวเอง ค่อยๆทำงานกับความรู้สึกกับสิ่งที่อยู่ในจิตใจของเรากันนะคะ ซึ่งเมื่อเราพอที่จะรู้สาเหตุแล้วอ่ะ อย่างแรกเลยคือเราต้องยอมรับกับความรู้สึกของตัวเองกันค่ะ เราต้องคอยบอกตัวเองไว้ว่า การที่เราเศร้าหรือว่าอยากร้องไห้ มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะ เออ ลองบอกกับตัวเองว่ามันคือความรู้สึกที่ฉันต้องเจอ เป็นธรรมชาติที่ทุกๆคนต้องเจอ แล้วมันก็จะผ่านไป อย่างต่อไปค่ะ คือ ฝึกหายใจเพื่อให้เราได้ผ่อนคลายค่ะ ลองอยู่กับตัวเองแล้วก็หายใจเข้าช้าๆ ลึกๆ จะช่วยให้เรารู้สึกสงบขึ้น แล้วก็ลดความตึงเครียดในร่างกายได้เหมือนกัน อย่างต่อไปก็คือการที่เราเขียนระบายความรู้สึกค่ะ การจดหรือว่าการเขียนสิ่งที่เราคิดที่อยู่ในหัวออกมา จะช่วยให้เราปลดปล่อยความอึดอัดที่อยู่ในใจออกมาได้ แล้วก็บางทีอาจจะทำให้เราเจอจุดที่มันแคร็กที่มันอยู่ในความรู้สึกเราได้มากขึ้นด้วย อย่างที่สี่ อย่างต่อไปเนาะ ก็คือการที่เราต้องขยับร่างกายบ้าง เวลาที่เรารู้สึกเศร้าหรือว่าเครียดอะไรเงี้ย ร่างกายของเราก็จะปรับโหมดเป็นไม่ยอมขยับตัวอยู่กับที่ และยิ่งเราทำแบบนั้นไปเรื่อยๆ มันอาจจะทำให้เราจมอยู่กับความรู้สึกนั้นไปนานๆเนาะ อาจจะลองขยับตัวพาตัวเองออกไปข้างนอก หรือว่าลองเดินวนรอบบ้านอะไรเงี้ย เพื่อให้ร่างกายเราได้ปรับโหมด แล้วก็ค่อยๆคุ้นคิดกับความรู้สึกกัน ก่อนสุดท้ายเนาะ ก็คือลองทำสิ่งที่เรารักค่ะ เออ แต่เข้าใจได้นะว่าช่วงเวลานั้นมันอาจจะคิดไม่ออกนะว่าสิ่งที่เรารักคืออะไร แต่ว่านั่นแหละ ลองฟังเพลง อ่านหนังสือ หรือว่าหาอะไรทำก็ได้อะ เพื่อที่จะช่วยเบี่ยงเบนอารมณ์ แล้วก็ ทำให้เราเกิดความสุขเล็กๆในวันนั้นแทน ส่วนอย่างสุดท้ายเลยก็คือเราเลือกที่จะพูดคุยกับคนที่เราสนิทหรือว่าใกล้ชิดค่ะ บางครั้งการที่เราได้ระบายหรือว่าเล่าอะไรให้ใครสักคนหนึ่งฟังก็จะช่วยให้เรารู้สึกเบาได้มากขึ้นเนาะ อืม แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่มายพูดออกมาค่ะ ก็อยากจะบอกนะว่า เจ้าน้ำตาเนี่ยมันไม่ได้ถูกสร้างมาเพราะว่าความอ่อนแอนะ แต่ว่ามันน่ะถูกสร้างออกมาเพื่อเป็นตัวแทนของความรู้สึกของพวกเราทุกๆคนค่ะ เป็นสิ่งธรรมชาติที่ได้กำเนิดออกมาให้กับทุกคน และมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติมากๆ ที่มนุษย์ทุกคนจะต้องมีบางอารมณ์บางมุมที่ร้องไห้กัน ซึ่งน้ำตาค่ะ มันก็สะท้อนว่า เอ้ย อย่างน้อยในวันเนี้ยเราก็ยังมีความรู้สึกนะ ไม่ว่าจะเป็นสุข เศร้า เสียใจ หรือว่าโกรธ ใครก็ตามที่รู้สึกอยากร้องไห้ ก็ลองปล่อยให้ตัวเองได้ร้องไห้เพื่อระบายความรู้สึกที่ค้างอยู่ในใจกันนะคะ ขอให้ทุกคนสบายใจขึ้น ความกังวลใจที่มีก็ได้ผ่อนคลายลง ทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้น ทุกๆความรู้สึกที่ปรากฏขึ้นนะคะ ไม่เป็นไรเลย ถ้ามันจะเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนในคืนนี้ฝันดีแล้วก็ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
Alljit Podcast ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ